สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงและสวัสดี เอฟ ซี ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับและสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิมให้กำลังใจทุกท่านที่ไปอยู่ต่างประเทศและทำงานต่างประเทศและก็ให้กำลังใจ เอฟ ซี ที่อยู่อิสราเอลด้วยนะครับปลอดภัยทุกคนครับนำเงินงำค่ำกลับบ้านเฮาคือเก่าครับพี่น้องก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยดีเสมอมาครับพี่น้องป๊าดพี่น้อง ผมไปอ่านพ่อโพสต์ของพ่อผู้ใหญ่บ้าน ผมรู้สึกว่าเฮ้ย นี่คือ นี่คือคนมันยังมีแบบนี้อยู่นะครับพี่น้อง เราในฐานะ เอฟ ซี หลาน้อยและทุกคนที่อยู่ตรงนี้เราจะเจอกลุ่มนี้เขาพยายามจะมาพูดมาแซะมาพูดแบบนี้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวเพิ่นบอก การงานบ่มีเหตุ สู้ว่างปานนั้นบ่ คือก่อนที่คุณมาเม้นอะไรก็ช่างถ้าเม้นแล้วไม่โดนว่าคุณเม้นไปเถอะ คุณเม้นไปแล้วเกิดประโยชน์และมีความสำคัญแก่สังคมคุณเม้นไปเถอะถ้าคุณเม้นแบบนี้ยังไงคุณก็โดนว่าบ่งบอกใช้คำว่าบ่งบอกถึงตัวตนของคุณ ว่าคุณเม้นอะไรไม่เคยพิจารณาอย่างดีไม่เคยไตร่ตรองอะไรเลย เป็นหยังคือวางสัน คำว่าการงานบ่เฮ็ดหนึ่งคุณต้องตั้งสติก่อนตั้งสติตรงไหนครับพี่น้อง งานเขาเล่นกลางคืนคนทำงานเขาทำงานกลางวัน ข้อแรกเลยคุณตั้งสติข้อแรกก่อน หมอลำไม่เคยเล่นกลางวันหมอลำเล่นกลางคืน ถูกต้องไหมครับข้อแรกเลยแล้วคุณไปบอกว่าการงานบ่ทำ เขาสิเฮ็ดงานหยังเขาเลิกงานแล้วเขาจังไป นี่ไงคุณเน้นพูดแต่ไม่เน้นคิด คุณชอบทำอะไรที่ไม่ใช้ความคิดคุณเลยไปเม้นแบบนี้ พี่น้องงานเบิ่งทีละนี่คือคนไม่มีความคิดนะ คนไม่ตั้งสติก่อนเม้นเม้นเพื่อให้คนอื่นด่า งั้นคุณทำไมไม่มาว่าให้ผมล่ะ การงานบ่มีเหตุบ่คือมานั่งว่าวัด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  พิจารณาดีๆตั้งสติดีๆคนเราทุกคนที่เขาไปดูเขามีวุฒิ ภาวะความเป็นผู้ใหญ่สูงมากๆและหลายๆท่านคือมีการมีงานทำการศึกษาไม่ธรรมดา นี่คือคนที่มีวัยวุฒิไม่ธรรมดา แต่ละคน คุณตั้งสติดีๆ การที่เขาเดินทางไปดูเขาต้องเสร็จจากงานแล้วเขาถึงไป ถ้าใครติดงานติดธุระเขาก็ไม่ไป ใครอยู่ไกลมากๆเขาก็ไม่ไป แล้วที่คนทุกคนที่ไปได้นั่นนั่นคือเขาสามารถไปได้ คุณกำลังดูถูกคนอื่น ดูถูกความคิดของคนอื่น ดูถูกการกระทำของคนอื่น เหมือนหนุ่มอุบลคนเอตอนนี้อยู่กรุงเทพ ถ้าผมอยู่ไกลเงี้ยสัตหีบจังสิ อยู่ชลจังสิ อยู่ระยองจังสิ ผมไกลผมไปได้ไหม ไม่ได้ แต่ถ้านวะผมจะไปได้ไหม ได้อยู่ใกล้ นี่ไงทุกคนเขามีวุฒิภาวะความคิดความเป็นผู้ใหญ่ความเป็นผู้นำ คุณอย่าไปดูถูกคนอื่น ผมพูดตั้งแต่ต้นแล้วว่าหมอลำเขาเล่นกลางคืนฟังดีๆ เขาเลิกงานแล้ว เขาพิจารณาแล้วว่าสามารถเดินทางไปกลับ แล้วไม่กระทบต่องานที่เขาทำ เขาถึงได้เดินทางไป ทุกอย่างเขามีสติ และความสุข แล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ได้มาเล่นที่กรุงเทพหรือภาคกลางตลอด เขามาช่วงต้นเดือน ปลายเดือนถึงต้นเดือน ประมาณนี้โดยเฉลี่ยครับพี่น้อง การที่คุณมาเม้นแบบนี้ไม่ถูกต้อง คุณกำลังบ่งบอกว่าคุณเป็นคนยังไง เป็นคนที่กระทำอะไรหลายๆอย่างโดยที่ไม่คิดพิจารณาวิเคราะห์ก่อน คุณรู้ไหมว่า เอฟ ซี ทั้งหมดของ เอฟ ซี ของหลาน้อยมีเยอะไหม เยอะ ไม่ใช่แค่คนกลุ่มกลุ่มเดิมที่เขาไป เอฟ ซี เยอะเป็นแสนเป็นล้าน ในทุกๆพื้นที่เขาไปเชียร์นั่นคือเขาสะดวกเขาถึงได้เดินทางไป และ เอฟ ซี กลุ่มหนึ่ง คือเขาทำงานบริเวณนั้นอยู่ใกล้ชิดตรงนั้น เขาถึงเลือกที่จะเดินทางไปชมไปเชียร์ ความสุขของคนไกลบ้าน คุณพิจารณาดีๆนะ ความสุขของคนไกลบ้าน การที่เขาทำงานเหนื่อยล้ามา การที่เขาจะหยิบเงินที่เขาทำงานมาเพื่อเดินทางไปเชียร์ไปชม นั่นคือความสุขของเขา การกระทำของคนแต่ละคนเขามีประชาธิปไตยในความคิดและการกระทำแต่อยู่ในข้อกฎหมาย เขาเดินทางไปเชียร์ไปชมหรือใครชอบอะไรยังไง นั่นคือสิทธิส่วนบุคคลของเขา เขาทำแล้วไม่ผิดกฎหมายเขาทำได้ คุณเนี่ยกำลังจะทำลายเนี่ยเนี่ยคุณเนี่ยทำลายความคิดดูถูกคนอื่น ทำไปเถอะทำอะไรก็ช่าง ทำแล้วอย่าให้มันผิดกฎหมาย คุณทำไปเถอะ ประเทศไทยอนุญาตให้คุณทำแต่อย่าไปกระทบกับคนอื่นหรือผิดกฎหมาย คุณกำลังไปพูดให้คนอื่น คุณกำลังไปดูถูกคนอื่น เราคิดว่าคุณเป็นคนแบบไหน มีวุฒิภาวะความเป็นมนุษย์แบบไหน ถูกต้องไหมครับ นี่แหละครับพี่น้องเขาเอิ่นคนบ่มีเวียกเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปครับพี่น้อง แต่อันนี้เฮ็ดหยังก็อยากสร้างทำเพื่อให้คนอื่นมาด่าตัวเองทำเพื่อให้คนอื่นมาว่าให้ตัวเอง เอาตรงๆเจ้าเป็นคนแนวใดก่อน หลักความเป็นจริงในการกระทำครั้งนี้ ผมคนหนึ่งเบิ่งแล้วอ้าวไม่ใช่โอเค ไม่ใช่ว่าผมแบบปกป้องจนเกินตัวนะ แต่อันนี้คือหลักความเป็นจริง คุณไม่ควรกระทำโดยสิ้นเชิงคันเจ้าคิดบ่ออกเจ้าก็มาว่าข่อยติล่ะบ่ต้องไปว่าให้พ่อผู้ใหญ่ก็ได้ว่าให้ผมก็ได้ เจ้าว่างปานนั้นว่ามานั่งอัดคลิปหลาหน่อย นี่แหละครับคือความคิดของคน ทุกคนเขามีวุฒิความเป็นมนุษย์เยอะมาก ช่วงว่างเขาถึงทำช่วงว่างเขาถึงไป เหมือนผมนี่บ่แม่นว่าเวลางาน เวลาเรียน หรืออะไรก็ช่างบ่แม่นสิมานั่งเฮ็ดนั่งเว้าบ่แม่นคนเราเขามีความเป็นผู้ใหญ่พอสมควร เขาแบ่งแยกออกอะไรคือเวลาควรกระทำไม่ควรกระทำนี่แหละครับคือคนเฮามีความคิดแปลกๆหลายท่านถามเข้ามาครับพี่น้องว่าเฮ้ยช่วงนี้สาวน้อยเป็นยังไง คนเยอะไหมอะไรยังไง เราต้องพิจารณาด้วยนะครับพี่น้องคือช่วงคนเฮ็ดงานจันทร์ฮอดศุกร์บางวันบางเวลาหรือหลาย ๆ ท่านเขาทำงานเลิกค่ำอาจไม่มีเวลาไปให้กำลังใจ นี่ต้องเข้าใจ แต่พี่น้อง เอฟ ซี รอเบิงวันศุกร์เสาร์อย่างเงี้ย เอฟ ซี ไม่ต้องพูดถึงหลายคือเก่าพร้อมที่จะสนับสนุนเต็มที่ นี่คือหลักความเป็นจริงครับพี่น้อง แต่นี่คือด้วยภาคกลางตอนนี้หรือกรุงเทพผมมาอยู่นี่ฝนตกเสมอเนี่ยผมก็แปลกใจอยู่ว่าเอ้าก็ตกดีแท้อาจจะเป็นปลายฝนต้นหนาวแล้วหรือไม่อะไรยังไง ไม่แน่ใจแต่ว่าแปลกใจคือตก แต่หลาย ๆ ท่านว่าเอ้ย บางที่ทำไมเยอะบางที่อาจเยอะไหมเยอะ แต่เมื่อคืนคือหลายแท้จังซี่นะคือต้องดูสถานที่ว่าเขาสามารถไปได้ไหมบางคนก็ไปเบิงหลาหน่อยแล้วก็เมื่อซี่นะครับพี่น้องถ้าไม่ใกล้ที่พักหอพักเขาก็ไปจังซี่นะแต่สุดท้ายแล้วคือต้องดูสถานที่จัดด้วย ไกลมากก็คือการเดินทางด้วยแหละภาคกลางหรือกรุงเทพเนี่ยบ่แม่นว่าสิเดินทางสะดวกคือบ้านนอกเฮาเด้ครับพี่น้องการที่จะเดินทางทางแค่ห้าโลสิบโลนี่ก็ไกลไกลเด้บ่ไปบ่มาอย่างเที่ยรถติดจังซี่นะครับพี่น้องแต่ด้วยหัวใจของ เอฟ ซี ที่รักและพร้อมที่จะสนับสนุนพร้อมที่จะเชียร์หลาน้อยเขาพร้อมที่จะเดินทางครับบ่ถือว่าไกลหัวใจล้วนๆครับ ทีมงานบ้านฮักทุกท่านครับพี่น้อง ในฐานะช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดขออนุญาตให้กำลังใจทุกท่านครับพี่น้อง พร้อมที่จะสนับสนุนทุกท่าน เป็นกำลังใจให้คือเก่า คนคิดดีทำดีเติบต่อหลาน้อย พร้อมที่จะสนับสนุนครับ เราผมก็พร้อมที่จะปกป้องทุกท่านครับพี่น้อง สิ่งที่ทุกท่านทำถูกต้องแล้ว นั่นคือความสุขของคนเราไม่เหมือนกัน อยากกินหยังก็กิน อยากเห็นหยังก็เฮ็ดชีวิตคนเฮาสิอยู่ได้โดนปานใดชอบสิ่งไหนทำสิ่งไหนก็ไป ทุกคนรักหลาน้อย ก็พร้อมที่จะไปเชียร์ไปให้กำลังใจ นี่คือความสุข ทุกคนมีความสุขเพราะเห็นหลาน้อยยิ้ม ถูกต้องป่ะครับ หลาน้อยก็มองหาพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่าน พ่อแม่มายั่ง บ้านฮักแต่ละหลังมายั่ง หลาน้อยก็รอ ทุกคนก็อยากไป ทุกคนรู้ว่าหลาน้อยรอ แม่นบ่ครับพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ครับคือความสุข บางสิ่งบางอย่างคนกลุ่มนี้เราต้องช่วยเหลือสอดส่องดูแลปกป้องกันครับพี่น้องหนุ่มอุบลก็เลยประกาศเสมอว่าผมพร้อมที่จะปกป้อง สิ่งไหนถูกผมลุย สิ่งไหนคนที่มาคิดไม่ดี มาทำลายคนดี ผมพร้อมที่จะปกป้อง เพื่อให้คนดีเดินสะดวกครับพี่น้อง นี่คือความตั้งใจสูงสุดของผม สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยดีเสมอมา อาจสิลงคลิปมือละเทียตอนแรกก็อย่าลืมให้กำลังใจอย่าฝ้าวถิ่มฝ้าวปากันครับพี่น้องฮักคือเก่าฮักกันโดนๆครับ สุดท้ายท้ายสุดสวัสดีสวีดัสครับผม